วันนี้เป็นวันที่2ของเดือนมกราคม ไม่ใช่วันที่นะเป็นสอน เมื่อคืนนี้พูดถึงอรหันต์แล้วใช่ไหม ต่อไปมีอะไร ก็เป็นว่าวันนี้ ก็ขอพูดเพื่อความเข้าใจในตอนต้น คือว่าตอนต้นหรือตอนสุดท้ายก็มีความไม่ก็เหมือนกัน คืออารมณ์ของจิต แต่ก่อนที่จะพูดถึงอารมณ์ของจิต ก็ขอขึ้นต้นเลยทีเดียวก่อน ว่าการเจริญพระกรรมฐาน ตามที่พระโบราณอาจารย์ท่านสอนกัน อาตมาก็รับสอนมาตามนั้น ก่อนที่จะภาวนา อันดับแรก ท่านให้รู้ลมหายใจเขาออกก่อน พอจับลมหายใจเขาออกได้ทรงตัว แล้วให้พิจารณาก่อน การพิจารณานี้ท่านถือเป็นเรื่องสำคัญ อันดับแรกจริงๆท่านจะให้แนะนำพิจารณาได้ขั้นต้นของวิปัสสนาญาณแบบอ่อน วิปัสสนาญาณแบบอ่อนก็คือว่าเห็นว่าร่างกายเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาใช่ไหม แค่นี้ นักตาไม่นักยาย ถ้าพิจารณาว่าร่างกายเราเป็นอนิจจังเป็นของไม่เที่ยง เมื่อนึกถึงคำว่าไม่เที่ยงเราสังเกตดูว่าอะไรมันก็ไม่เที่ยง ขนก็ไม่เที่ยง หนังก็ไม่เที่ยงเล็บก็ไม่เที่ยงเนื้อก็ไม่เที่ยงทุกอย่างไม่เที่ยงหมด เมื่อเราเป็นเด็ก ยังไม่ถึงสภาพอย่างนั้นให้ดูคนแก่ คนแก่ตัวลงไปผมก็เปลี่ยนสี อันดับแรก เริ่มเหลืองแล้วก็แดงแล้วก็ขาว ต่อไปก็ผมหงอกผมไม่เที่ยง อีกประการหนึ่งผมยังไม่หงอกก็ไม่เที่ยงเหมือนกัน ถ้าผมเที่ยงจริงๆมันจะมีความพอดีเท่าที่เราต้องการ เมื่อถ้าเราปล่อยไปนานๆมันก็ยาวเกินไปมันก็ไม่เที่ยง ในที่สุดเราก็ตัดแค่พอดี เห็นว่าพอดีแล้วเราชอบใจไม่ช้าก็ยาวใหม่อันนี้มันก็ไม่เที่ยงเหมือนกัน ทุกขัง ในเมื่อสภาพของชาวโลกเป็นทุกข์เป็นของไม่เที่ยง แต่เราคิดว่ามันเที่ยง ถ้าความไม่เที่ยงเกิดขึ้นความเร่าร้อนใจเกิดขึ้นความทุกข์ใจเกิดขึ้น อย่างเราคิดว่าถ้าเราเป็นเด็กเราต้องการเป็นหนุ่มเป็นสาว ความต้องการของเราสำเร็จผล เป็นหนุ่มเป็นสาวแน่ ถ้าความเป็นหนุ่มเป็นสาวปรากฏขึ้นเราก็ไม่อยากเป็นคนแก่ ฝืนเท่าไหร่มันก็แก่ แม้ว่าความแก่เกิดขึ้นเราก็เป็นทุกข์ ในที่สุดก็ถึงอนัตตา คือสลายตัวเอง ท่านบอกว่าค่อยๆคิดอย่างนี้ ไปจนกว่าจะหมดเวลา โดยไม่ภาวนาเลยยิ่งดีใหญ่ อย่างนี้เขาเรียกว่าเป็น สุขวิปัสสโกนะ แต่ความจริงพื้นฐานการบรรลุมรรคผลก็อยู่ที่สุขวิปัสสโกนี่แหละ พื้นฐานใหญ่ ไปด้านเตวิโชนั่นอยากรู้อยากเห็น ชนะวิญโยอยากรู้อยากเห็นด้วยอยากไปถึงด้วย ปริสัมพิทัปโตเป็นคนฉลาด รู้รอบๆรวมความอันดับแรกทุกคนรู้ลมหายใจเข้าออกก่อน หายใจเข้ารู้อยู่หายใจเข้า หายใจออกรู้อยู่หายใจออก หายใจเข้ายาวหรือสั้นหายใจออกยาวหรือสั้นก็รู้อยู่ อย่างนี้เป็นแบบของมหาสติปัฏฐานสูตร ถ้าแบบกรรมฐาน40ต้องรู้ลมสามฐาน หายใจเข้าลมกระทบจมูก แล้วกระทบหน้าอก แล้วกระทบศูนย์เหนือสะดือ หายใจออกลมกระทบศูนย์เหนือสะดือกระทบหน้าอกกระทบจมูกหรือลมที่ปาก นี่ข้อสังเกต ถ้าเรารู้ลมหายใจเข้าหายใจเข้าหรือออกแค่จมูก อย่างนี้ต้องเรียกว่าคณิกะสมาธิ ถ้ารู้ลึกเข้าไปที่หน้าอก ลมกระทบหน้าอกก็รู้ออกก็รู้เข้าก็รู้ อย่างนี้เป็นอุปจารสมาธิ ถ้ารู้ลมทั้งสามฐาน รู้จากจมูกด้วยหน้าอกด้วย ถ้าฝุ่นเหนือสะดือด้วยทั้งเข้าทั้งออก อย่างนี้เป็นปฐมฌาน เหมือนกับเส้นเดินเส้นได้ ยาวลงไป เวลาใจออกก็คือเรื่องก็ไหลขึ้นมารู้หมด อย่างนี้เราจิตทรงตัวอย่างยิ่ง ก็ทรงตัวดีมาก รวมความว่าในตอนต้นก็ยังไม่ต้องทำถึงขนาดนี้ เอาแค่รู้ลมเข้ารู้ลมออก การรู้ลมเข้าลมออกนี่ท่านเรียกอานาปานสติกรรมฐาน เป็นกรรมฐานที่มีความสำคัญมาก กรรมฐานที่39กองต้องขึ้นกับกองนี้ ถ้าเราทิ้งลมอะไร กรรมฐานกองอื่นก็สลายตัวมานั้น ต้องถือลมเป็นสำคัญ เพราะการฝึกรู้ลมหายใจเข้าออก พระพุทธเจ้าบอกว่าเหมือนกับเราฝึกม้าพยศ ความจริงจิตของเรามันมีสภาพกระสับกระส่าย ฟุ้งซ่านชอบคิดชอบอ่านเป็นของธรรมดา แต่นี้อยู่ๆเราจะบังคับให้มันทรงตัวตลอดเวลาที่เราต้องการมันเป็นไปไม่ได้ เมื่อเรารู้ลมเข้ารู้ลมออกจิตสงบสักเดี๋ยวหนึ่งเดี๋ยวก็ไปคิดอย่างอื่นต่อไปอีก เผลอ หรือทั้งที่ภาวนาด้วยก็ยังมีการเผลอ เมื่อเผลอรู้สึกตัวขึ้นมาก็จับเริ่มต้นใหม่ นี่คือการฝึกธรรมดา อีกแบบหนึ่งพระเจ้าตรัสว่าให้ทำตนเหมือนคนฝึกม้าตัวพยศ ความจริงม้าพยศมันจะไม่อยู่ในการบังคับบัญชาของเรา เราต้องการให้ไปซ้ายมันจะไปขวาถ้าเราไปขวา เราต้องการขวามันจะไปซ้ายเป็นต้น บางทีเราจะให้วิ่งมันก็เต้นเสีย เราจะให้เต้นมันก็วิ่ง ถ้าเราจะบังคับมันอยู่ใต้นักบัญชาของเราจริงๆท่านบอกว่าถ้ามันจะวิ่งก็ปล่อยให้มันวิ่งไป แต่ว่ากอดคอไว้ มือหนึ่งถือแส้ ถ้ามันเบาก็ตีมัน ให้วิ่งต่อไป ถ้ามันเหนื่อยก็ตีมันให้วิ่งต่อไป ในที่สุด มันไม่สามารถจะวิ่งไปได้หมดแรง ยังไม่ถึงล้มนะ แล้วก็บังคับมันใช้ไปซ้ายไปขวามันก็ไปตามความต้องการของเรา ทางนี้ก็อะไรเพราะมันสิ้นฤทธิ์ ด้านจิตใจก็เช่นเดียวกัน ถ้าเรารู้ลมหายใจเข้ารู้ลมหายใจออกอยู่ ตั้งใจจะทรงสมาธิสัก5 นาทีถึง10 นาทีมันไม่อยู่ เดี๋ยวมันคิดอย่างอื่นเข้ามาแทรก เราก็เริ่มต้นใหม่ เริ่มต้นใหม่ไปเดี๋ยวก็ไปใหม่ เดี๋ยวเริ่มต้นใหม่เดี๋ยวก็ไปใหม่ ทีนี้ปล่อยมันไปเลย ถ้า3 ครั้งไม่อยู่ปล่อยมันไปเลย แล้วก็ติดตามไว้อย่าทิ้ง มันคือว่ามันจะคิดอะไรก็เชิญคิดปล่อยให้คิดตามเรื่องตามราวจะออกนอกทุ่งนอกท่าก็ช่างมัน ปล่อยคิดไปตามกำลังไม่ช้ามันก็สงบ ไม่เกิน15 นาที มันก็สงบพอมันสงบปั๊บเราก็จับลมหายใจเขาออกใหม่ แล้วภาวนาร่วมด้วยทีนี้ทรงตัว จะมีสมาธิทรงอยู่ได้นาน นี่เป็นวิธีฝึกนะ ไม่ใช่ง่ายนะ ให้พูดยังไม่ยากนะ แต่วันนี้ก็พูดยากเสียงไม่ค่อยมี หมดแรง ก็เป็นว่าวิธีฝึกตามนี้ ท่านบอกให้รู้จักการยืดหยุ่น ต่อไปก็คำภาวนา คำภาวนานี้ใช้คำภาวนาง่ายๆ ฝึกใหม่ๆจะใช้ยาก ถ้าใช้คำภาวนายาวๆจิตจะมีกังวลมากว่าผิดบ้างว่าถูกบ้างเป็นกังวล เมื่ออารมณ์จิตเป็นกังวลก็ไม่มีสมาธิ ต้องไม่ให้มีกังวล อย่างโดยมากพระโบราณอาจารย์สอนว่าให้ภาวนาพุทโธสองคำง่ายดี ให้ใจเข้านึกว่าพุทให้ใจออกนึกว่าโธ พอถ้าทำอย่างนี้จิตจะไม่มีกังวลง่ายๆถ้าจิตมันพลาดจากสมาธิเราก็เริ่มต้นใหม่